ตอนเจริญภาวนา ณ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชย์ หลังจากเหล่าสามเณร ได้เดินทางกลับ จากดินแดนประสูติประเทศเนปาล เหล่าสามเณร จะต้องเข้าสู่ช่วงเจริญภาวนาให้ครบตามระยะเวลาการศึกษาธรรม ของโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ เพื่อรอพิธีการสุดท้ายนั่นคือพิธีการลาสิกขา ในวันนี้สามเณร จะเดินเท้าไปเจริญภาวนาใต้ต้นโพธิ์ณสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยมีพระอาจารย์ณรงค์ เป็นผู้นำสามเณร ไปยังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ชื่อว่า โทนพราหมณ์เจดีย์ เป็นสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุหลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพุทธประวัติ และความเป็นมาดังนี้ หลังจากเจ้ามัลละ กษัตริย์แห่งนคร พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าแล้วนั้นข่าวได้แพร่ไปถึงบรรดาเจ้านครแห่งแคว้นต่างๆบรรดาเจ้านครเหล่านั้นจึงได้ส่งคณะทูตมายังเมืองกุสินาราพร้อมด้วยพระราชสารคณะทูตมีทั้งหมดเจ็ดคณะมาจากเจ็ดนคร มีทั้งจากนครใหญ่อย่างนครราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ ที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นแห่งแรก นครกบิลพัสดุ์เมืองประสูติของพระพุทธเจ้า คณะทูตทั้งเจ็ด เมื่อเดินทางมาถึงเมืองกุสินารา ก็ได้ยื่นพระราชสารนั้นแก่เจ้ามัลละกษัตริย์ ในพระราชสารนั้นมีความว่าเจ้านครทั้งเจ็ด เดินทางมาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำไปบรรจุในสถูปให้เป็นที่สักการะบูชาไว้ที่นครของตน แต่เจ้ามัลละกษัตริย์ตอบปฏิเสธ โดยอ้างเหตุผลว่าพระพุทธเจ้านิพพานที่เมืองแห่งนี้ พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นสมบัติของเมืองนี้เท่านั้น เมื่อเจ้ามัลละกษัตริย์ไม่ยอมแบ่ง บรรดาเจ้านครทั้งเจ็ดก็ไม่ยอมจะขอส่วนแบ่งให้ได้ สงครามการแย่งพระบรมสารีริกธาตุก็ทำท่าจะเกิดขึ้น แต่พอดีมีท่านผู้หนึ่งซึ่งชื่อโทนพราหมณ์ ได้ระงับสงครามไว้เสียก่อน โทนพราหมณ์อยู่ในเมืองกุสินารา ตามประวัติแจ้งว่าเป็นผู้เฉลียวฉลาดในการพูด เป็นที่เคารพนับถือของบรรดาเจ้านคร และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องเกียรติคุณ ได้ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นเลขาธิการสหประชาชาติในสมัยปัจจุบัน คือระงับสงครามไว้ได้ทัน โทนพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตเป็นทิสาปาโมกอาจารย์ ได้สอนไตรเพทแก่กษัตริย์ทั้งหลาย จึงพิจารณาเห็นเหตุอันพึงจะมี ในสิ่งซึ่งมิใช่เหตุอันควรจะสัมประหารซึ่งกันและกัน และได้ดำริว่า เราควรจะระงับเสียซึ่งความวิวาทของกษัตริย์ทั้งปวง และชี้ให้เห็นประโยชน์แห่งความสามัคคีเถิด โทนพราหมณ์ จึงได้ตัดสินแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุให้แก่เจ้านครทั้งหลาย จัดการตักตวงพระบรมสารีริกธาตุด้วยทนานทองถวายกษัตริย์ทั้งแปดพระนคร โดยได้พระบรมธาตุทั้งสิ้น สิบหก ทนานด้วยกัน หนึ่ง กษัตริย์ลิชวีทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวสาลี สอง กษัตริย์สักยะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกบิลพัส สาม กษัตริย์ทุริยะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองอัลลกัปปะ สี่ กษัตริย์โกริยะ ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองรามคาม ห้า มหาพราหมณ์ สร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองเวทธิปกะ หก กษัตริย์มัลละแห่งเมืองปาวา ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองปาวา เจ็ด พระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองราชคฤห์ แปด มัลลกษัตริย์แห่งกุสินารา ทรงสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองกุสินารา เก้า กษัตริย์เมืองโมริยะ ทรงสร้างสถูปบรรจุพระอังคารไว้ที่เมืองปิปผริ สิบ โทนพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนานตวงพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่เมืองกุสินารา นอกจากนี้ยังมีพระบรมสารีริกธาตุอีกส่วนก็ได้ถูกแบ่งไปยังเมืองต่างๆอีกด้วย
จิปฏิปัน
หลังจากสามเณรได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ก็ได้สวดมนต์เจริญภาวนาต่อสถานที่แห่งนี้
ไปจากจุดนี้ตรงนี้ วันนี้เราโชคดีที่สุดที่ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว เราได้สวดมนต์และภาวนาเป็นที่เรียบร้อยทำประทักษิณเป็นการบูชาสูงสุด
เดี๋ยวแน่นจะไปไหนครับ
ไปบิณฑบาตที่ แถว หลังวัดครับ
อ๋อแถวหลังวัด
ชุมชนกุสินารา
กิจกรรมในช่วงเช้าของวัน เหล่าสามเณรจะได้ออกเดินบิณฑบาต และวันนี้สามเณร ได้เดินเข้าสู่ชุมชน บริเวณหลังวัดไทยกุสินารา เดินเท้ารับบิณฑบาตกับผู้คนที่มีจิตใจอันให้ทาน ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้นับถือศาสนาพุทธก็ตาม
การออกรับบิณฑบาตวันนี้น้องๆสามเณรได้ทำหน้าที่เรียกว่าตามพุทธกิจ นะที่นะพระองค์ได้วางเอาไว้ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีพุทธกิจ ในแต่ละวันอย่างน้อยห้าประการ นะเช่นประการที่หนึ่งเนี่ยก็คือการออกบิณฑบาตในยามเช้า เพราะการบิณฑบาตเนี่ยในภาษาบาลี นะคำว่าบิณฑบาตเนี่ยมาจากคำว่าบิณฑะบวกปาตะซึ่งแปลว่าเป็นการตกลงแห่งก้อนข้าว วันนี้น้องๆสามเณรเนี่ยได้ออกรับบิณฑบาตในชุมชนหมู่บ้านอนุรุทธวานซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของวัดไทยกุสินาราชีรำราช เราจะเห็นว่าน้องๆสามเณรมีความตั้งใจอย่างยิ่งเดินด้วยการสำรวม แล้วก็รับบาตรด้วยอาการสำรวมอีกด้วย เห็นชุมชนคนอินเดีย นำข้าวร้อนๆขนม แล้วก็แป้งโรตีมาใส่บาตรลูกๆสามเณร วันนี้สามเณรเนี่ยได้ศึกษา นะวิถีชีวิตได้ศึกษาชุมชนคนอินเดีย และที่สำคัญก็คือการที่ลูกเณรได้แสดงความอดทนในการอุ้มบาตรในการเดินทางไกลนะตลอดถึงการแก้ไขปัญหาเมื่อนะเจอข้าวร้อนๆจะแก้อย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรเดินไปนะเหยียบก้อนกรวดเหยียบดิน นะก็หาวิธีการในการแก้ไข นะลูกเณรก็มีความพร้อมในส่วนนี้ นะแล้วก็ถือว่านะเป็นกิจกรรมที่ลูกเณรชอบเลยทีเดียว
เหล่าสามเณรได้เดินทางผ่านทุ่งนาสีเขียวอันสวยงามของชุมชน เดินผ่านบ้านเรือนของผู้คนในชุมชนที่ยังคงวิถีชีวิตอย่างเรียบง่าย พบเจอผู้คนมากมาย หลากหลายความศรัทธา และสามเณรได้มีโอกาสให้พรผู้คนที่ใส่บาตรเป็นภาษาบาลี การที่สามเณรได้มีโอกาสเดินบิณฑบาตในชุมชนประเทศอินเดีย นับเป็นการได้ใช้ชีวิตแบบพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะพื้นที่หรือเส้นทางเดียวกัน ทุกการก้าวเดินขณะบิณฑบาตของเหล่าสามเณร จะได้สัมผัสถึงสัจธรรมของชีวิต และสามารถเข้าใจ คำว่าชีวิตได้อย่างถ่องแท้ การเดินทางของเหล่าสามเณร ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของโครงการแล้ว ในตอนต่อไป จะเป็นเรื่องราวการทำพิธีถวายพระราชกุศล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า และเดินทางสู่สถานที่สุดท้ายเพื่อเข้าสู่พิธีลาสิกขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไป